ต้องถูกกระดูก
ว่าเนี่ยไม่ต้องกันตันแน่ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับผม วันนี้อร่อยอันตรายมีเมนูมานำเสนอครับ เมนูร้อนแรงครับ ผัดเผ็ดงูเห่าครับวันนี้ ตอนนี้เชฟแตงก็เริ่มย่างนะครับ
อะไรอ่ะ ป๊าป๊าแค่แต่ปลา
นี่ดีงูนะครับ เมื่อวานที่เราได้งูเห่ามาเอาดีงูเข้าไปผสมดองไว้1 คืนนะครับ จากเหล้าขาวอ่ะเหลืองกริบเหลืองกริบ
ดีครับ
ก็ห้าคืนนี่ก็ทำห้า
เราก็เลยจัด นี่มันจะกัดเข้าเขาจัดมา
ทุบแบบตอนโอ้โหพัวทำอะไรไม่ได้
ตอนหัวผัวน่ะทุบไง
เวลาจะเอาไปงานนี้ไก่ไหมนี่นะ
ไม่ได้กินง่ายๆนะครับ เนี่ยโอ้โหดูดิครับ กว่าจะได้กินนะครับนี่งูเห่า2 ตัวนะครับรวมๆมา
ของมันไหลอ่ะ
สับให้มันละเอียดฟูๆอย่างเงี้ย กว่าจะได้กินนะครับ มันลำบากยากเย็นนะครับ เนี่ย
นานนานนานแล้ว
นาน
นี่ครับงูสองตัวที่เราสับเรียบร้อยแล้ว จะได้ประมาณนี้
เชฟได้ลงมือแล้ว
เครื่องเลขห้าห้า
หลวนก่อนแล้ว
เลขห้ามันลบเลือน
นี่
เครื่องเขาตีโยน น้ำเลย
มาวันนี้มาวันไหน
โอ้ยแอลกอฮอล์
40 อ๋อ35 35มาไงผู้ชมให้กำลังใจกันเยอะนะครับ กับเชฟแตงนะครับวันนี้ ใช่ไหม
เอาไม่กินไม่กิน
มันเป็นอันนี้กลัวเป็นงูเจ้าที่
ที่เจอในดงอ้อยไม่เอาเลย
พอเป็นกระใส่น้ำมันพอ
พอ
เยอะ เอาแล้วเอาแล้ว
บูเลงบูเลง
ใส่ไปเลย
พอแล้วมั้งไอ้ยัง
หน่อย
อ้าวดีปีมา
แม่เขาบอกว่าไอ้ก้อยเนี่ย
เอาแล้วครับดีปีนะครับที่ใส่ลงไปนี่ ใส่ดีปีครับ
พริกแกงไหมไอ้จิ๊บไห่
เดี๋ยวเราใส่เข้าไป
เดี๋ยวก็เดี๋ยวใส่ไปแล้ว
เอา
ต้องโรยน้ำมันนิดนึงว่าติดแล้วมั้ง
นี่ไม่ติดหรอก
ไม่ติดหรอก มันแห้ง
ได้ ค่อยๆถูไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำ
ดีสักหน่อย
เออเดี๋ยว
อะไร
รสหน่อย
ไปตัดไงผม
เราจะได้ไม่ต้อง
กระชายกระชาย
หอม
อืม
โอเคแล้วก็นี่ก็ค่อยใส่นี่
พอ
เอาอ่ะ
กะเพรา
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอ
ไม่ได้กินเลย
ปรุงรสก่อนขูดกระทะหน่อยขูดกระทะหน่อย
ใส่แล้ว
อ่ะ โอ้โหไฟท่วมช้อน
เอา
เอายัง
กดยัง
เอา กดเปล่า
กดดิ
กดเลย
จบแล้ว กะเพรากับ ยี่หร่ารสร้อนแรง เฮ้ยอร่อยว่ะ
ตอนงูเห่า
หวยออกอะไร66อีกอะ
เสร็จแล้วเราต้องชิมนะครับ กว่าจะได้กิน2 ชั่วโมงกว่านะครับ ลำบากลำบนได้กินก็จะได้จานนี้ขึ้นมา
รีบวิ่งไปข้างหน้าแล้วกอดพ่อพร้อมกับระบายความในใจเล่าถึงเรื่องราวตลอดหลายปีที่ผ่านมาความทุกข์ที่แม่ต้องทนเพียงลำพังและขอให้พ่อรีบไปช่วยแม่
หากินยากครับ
ตัวเองไม่อยาก